โอเคครับผมคลิปนี้นะครับเป็นคลิปจาก live stream ผมนะครับก็ทำเป็น highlight stream ตอนฮาๆนะครับผมเป็นตอนๆไปใครที่อยากดู live stream สดของผมนะครับสามารถมาดูได้ที่ Fanpage นะผมนะ SongDoHe TV ลิงก์อยู่ใต้คลิป
หากคุณกำลังมองหาเว็บเติมเกมที่ถูกที่สุดในประเทศไทยต้องข้ามเทพเลย บัตรเติมเกม item code เกม ID เกมครบเครื่องเรื่องเกมต้องขั้นเทพ .in.th ลิงก์อยู่ใต้คลิป
สวัสดีครับสวัสดีทุกคนด้วยครับสวัสดีครับสวัสดีครับอยู่ผมตั้ง SongDoHe ครับผมสวัสดีทุกคนด้วยครับผมนะเมื่อวานไม่ได้มาไลฟ์เมื่อวานเพลีย
เงียนกระเด้าเขา <laughs> ชิดุย
สวัสดี50คนด้วยครับดูอะไรกันไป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  ไม่เห็นคนหล่อแล้วหล่อมา stream อะดูอะไรเยอะแยะอยากคนดูน้อยๆอะไม่ได้อยากคนดูเยอะพี่ตังเล่นกับพี่วินหน่อยครับมันไปเล่น GTA แล้วเนี่ยมาแล้วครับไปแล้วครับไปเถอะไปเถอะอยากดูอยากคนดูน้อยๆจะได้อ่านเม้นทันเนี่ยอ่านไม่ทันเนี่ยปุ๊บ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 รัวเลยอ่ะยิงศพหน่อยพี่ไม่ผมคนดีทำไมเจอหน้าผมทักยิงศพอย่างเดียวเลยเนี่ยผมคนดีครับผมไม่เคยยิงครับไอ้ที่ยิงตอนก่อนนั้นอ่ะมันคือแบบปืนลั่น มือไปโดนสวัสดีครับพี่ตังสวัสดีครับสวัสดีดีน้องผู้หญิงด้วยนะครับสวัสดีน้องสาวๆทุกคนด้วยนะครับโอ้ผู้ชายสวัสดีสวัสดีผู้ชาย ดูแลไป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 คนดูเยอะเกินอ่านไม่ทันว่ะอย่าลืมกินข้าวด้วยนะคะไม่ได้เป็นห่วงแต่เป็นคนขายร้านอยู่ไหนอะร้านอยู่ไหนบอกพี่ด้วยนะพี่จะไม่เข้าเลยใครกดไลค์ให้วะเนี่ยโอ้มันขึ้นแจ้งเตือนเสียงดังลกหน้าจอเฮ้ยอย่ากดไลค์ทำไมเนี่ยกดไลค์กดแชร์มันขึ้นหน้าจอนะเว้ยรู้ปะเนี่ยอย่ากดมันลกไงลกหน้าจอเนี่ยอ่ะกดอีกแล้วดูขึ้นอีกแล้วโอ้โหเนี่ยเห็นว่ามันมีเสียงตื่นดึงด้วยเนี่ยงุนงิดเลยเนี่ยงุนงิดเลยเนี่ยอารมณ์ไม่ได้ดีเหมือนหน้าตานะ อยากจะตีแบบคนดูสองสามคนไงที่อย่าอ่านเม้นโอ้ยเฮียแชทมันเด้งรัวเลยว่ะเฮ้ยวันนี้ยันไหมครับยันครับวันนี้จะยันหน้ามึงเนี่ยวันนี้ งุนงิดว่ะโอ้โหกูบอกแซวให้คนดูไปไกลๆดูมาเพิ่มอีกมาเพิ่มจากไหน9คนเนี่ยเฮ้ยอ่านเม้นไม่ทันใจเย็น พี่ตังเล่น PB หน่อยครับเกมอะไรวะน้องรู้จัก PB อะ
ไม่รู้จักอะพี่เกมมันดีเกิน
เกมแม่งเฮียรู้ สู้ๆนะก้าวแรกไม่เป็นไร9 2 18
อะไร
อย่าทำวันนี้ให้ดีที่สุดเพราะพรุ่งนี้ไม่มีอะไรทำ ที่ผมมีทุกวันนี้ได้เพราะผมผ่านเมื่อวานมาแล้ว เลยแต่พออย่าไปเล่นที่ไหนไงพวกมึงจะเลิกเมนได้ยังกูจะเล่นเกมไหมเนี่ยเปิดเล่นห้องหน่อยครับไม่เปิดไม่เล่นกับคนดูคือ stream เนี้ยจะเก็บไปดูคนเดียวดูอะไรกันเยอะแยะเนี่ยใครมากดไลค์กดแชร์วะขึ้นงุนงิดหูมากเลยเนี่ยเอ้ยน้องนิ้งสวัสดีครับน้องนิ้งสวัสดีครับเจอกันนานเลยนะครับหนูอะไรเนี่ยกินต้มไหมคะโอ้โห เฮ้ยมีสาวๆมาดูด้วยเขินไปเฮียธรรมดาแหละนี่ที่ดังได้นี่ไม่ใช่ว่าเล่นเกมพูดมากหรืออะไรนะหน้าตาดีที่ดังได้ทุกวันนี้ยันท่อมเหรอครับทอมหน้ามึงอ่ะเดี๋ยวจะยันหน้ามึงเนี่ยเข้ามาดิเร็วๆเปิดเล่นห้องแล้วเนี่ยพร้อมยังไงบีมึงมีเพื่อนกูปะเนี่ยโชว์ตึงโทรศัพท์หน่อยวะพอดีโทรศัพท์แรงอ่ะใครก็ว่ากดไลค์กดอะไรอีกแล้วนะขึ้นหน้าจอเอ้ยลบ เล่นเกมว่ะพอแล้วนะคนดูเลิกดูได้แล้วผมจะไปเล่นเกมแล้วนะครับแฟนหนูบอกเคยเล่นเกม PB กับพี่อยู่สมัยพี่เป็นนักแข่งแฟนหนูคนไหนอ่ะต้องถามงี้ว่าหนูมีกี่คนเอ้ยคนไหนพี่ก็เลยงงไง ดาวหนึ่งครับดาวหนึ่งครับอยู่ข้างบนเหรอ2คิวนอนนอ เป็นไงหัวแตกอ่ะหัวแตกอ่ะหัวแตกอ่ะครับหัวแตกครับดูไว้ไอ้นักแข่งไอ้บีมึงดูไว้ดูไว้ดูไว้หมายถึงเพลงยังโอมอ่ะเปิดฟังซะ เฮ้ยใครมันกดไลค์กดอะไรนักหนาวะเฮ้ยลกหูลกตาขึ้นเนี่ยขึ้นจอเนี่ยเฮ้ยงุนงิดจะกดได้ปะเลิกดูเลยก็ได้เลิกดูแล้ว stream ทำไมอ้าวกูอยาก stream อะครับฮัลโหลอยาก stream แบบไม่มีคนดูอ่ะ ช่วยด้วยช่วยด้วยไม่เท่าไหร่ โหแม่งเอ้ยมันตายก่อนมันตายก่อนเฮ้ยปุ่มค้างปุ่มค้างปุ่มเป็นไรเนี่ยปุ่มค้าง คิดถึงพี่น็อตจังเลยค่ะไอ้น็อตมันไอ้นี่ครับติดอยู่ครับ พวกเจ้าชู้อะไรก็แบบนี้ไม่เลิกดูผมเป็นตัวอย่างเนี่ย คนดี ผู้หญิงไม่ยุ่ง มุ่งแต่ต้ม หมายถึงแบบทำกับข้าวครับคนดูเยอะอะไรวะเนี่ยคนดูเยอะก็บ่นคนดูน้อยก็บ่นคนดูน้อยอะดีจะได้ไม่ต้องอ่านแชทเยอะน้อยๆอะดีคนอยู่ไหนวะหงุดหงิดวะอยากเอากระสุนฝังที่หน้าสักทีนะ ทำเป็นซุ่ม ทำเป็นซุ่มทำเป็นซุ่ม เอ้ยไอ้เหี้ยเอ้ยใครมากดไลค์อะไรวะ
First blood.
กูตายเลยเสียงมันรบกวนฟังเสียงไม่รู้เรื่อง กดไลค์กดแชร์อะไรตอนนี้เนี่ยกดไม่ดูแล้วเวลาเลยกำลังเล่นอยู่บวกอยู่ซึ่งเมื่อกี้ผมฟังเสียงไม่ทันเลยนะเว้ยปกตินี่ผมเล่นโอ้โหอย่างกับโปรมองเพราะผมฟังเสียงเป็นไง แต่เมื่อกี้คือฟังเสียงไม่ได้เลยเสียงกดไลค์มันขึ้นไง แบบตื้อดึงตื้อดึงอย่างเงี้ยโห พอเลยอย่ากดอีกนะอย่ากดอีกนะอย่าไลค์รัวอย่ากดนะอย่ากดกดทำไมนักหนาเก็บไว้กดสาวๆนู่นกดจะเยอะเลยคิดอะไรพี่ปะเนี่ยไม่อยากตูดบานะช่วงนี้ใจคอไม่ค่อยดีอยู่ทำเป็นซุ่มไอ้แต่ทำเป็นซุ่มไอ้ยี่มันดัก4คนนะเว้ยระวังเว้ยมันจะเล่นสูตรเดิมไอ้ยี่กูรู้เหลี่ยมเหลี่ยมเต๋อไอ้สัตว์สมองนี่โอ้โหดูดิสมองเป็นเพชรเลยดูดิดูดิดูดิรอวงอะกูรอวงอะมาดิ ไอ้ไปแล้วเอาแล้วเพื่อนเปิดแล้วเพื่อนเปิดแล้วไปทำไมแล้วเพื่อนเฮ้ยเพื่อนไปทำไมแล้ว โหเกือบตายเกือบตายปังตายเข้าหัวนอนนอเอ้ยน็อตไอ้เหี้ยใครว่ากดไลค์วะ อะไรอะกดติดตามคุณโอ้ กดติดตามทำไมตอนนี้วะเนี่ยเมื่อกี้ผมไม่ได้ยินเสียงไอ้คนที่มันยิงผมนะเว้ย จริงๆผมต้องรู้แล้วว่ามันจะมายิงเนี่ย ไอ้ก่อนจะมาเล่นไม่กดไงพอมาเล่นแล้วมากดไลค์กดไลค์จังตังเลยเนี่ยอะไรครับยิงไม่โดนโทษกดไลค์อย่างเดียว ก็ คือผมอ่ะดูมาเดี๋ยวอธิบายให้ฟังนะผมยิงตัวนี้อยู่ถูกไหมแล้วตัวขวามาเนี่ยจริงๆผมต้องได้ยินเสียงไงคือหูฟังโคตรเทพนะฟัง gaming อ่ะหูฟังอะไรนะชื่อ HyperX โอ้โหโปรโมทให้ด้วยขอเติมเขาละรอบหน้าเนาะคือหูฟังดีอะครับมันยิงมันต้องได้ยินเสียงครับแต่ทีเนี้ยมันมีคนกดไลค์ไงแล้วมันก็เสียงรบกวนนะครับไม่ได้ยินฝั่งขวาไงนี่ดูอย่ากดไลค์นะอย่ากดไลค์นะดูนะดูรอบนี้นั่งนิ่งๆนะนั่งนิ่งๆอย่ากดนะแหมเหลี่ยมเตอะอีกแล้วเหลี่ยมเตอะเตอะเลยไอ้เหี้ย แต่กู เป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะกูบอกแล้วอย่ากดไลค์กูบอกแล้วอย่ากดไลค์เป็นไงล่ะเป็นไงปาดสองอะครับไม่ต้องกรี๊ดไม่ต้องกรี๊ดไอ้ตังมันก็ตึงเหมือนกันนะเนี่ย เอาเรื่องว่ะสวัสดีครับพี่วินชื่อตังครับชื่อตังครับชื่อตังไม่ชื่อวิน ไปมึงออกไปดูวินไปเชื่อกูดิ ออกไปดูวินไป ดูอะไรเยอะแยะวะเฮ้ย80 คนเนี่ยดูอะไรเยอะแยะวะไม่มีคนอื่นดูไงวะอะเขียนอ่านเม้นต์เนี่ยงั้นหนูไม่ดูแล้วโชคดีครับบ๊ายบาย ใครจะอยู่ก็ขอบใจใครจะไปก็ขอบคุณครับ เอาฮัลโหลยิงเหรอยิงเหรอ
อะไรอ่ะ
แล้วอะไรอ่ะแล้วอะไรอ่ะแล้วอะไรอ่ะ
พี่ทำไมกับผมอ่ะ
แรงแกนคิดว่าเฟี้ยวอะครับแรงแกนอ่ะ
ก็ได้หมดอ่ะ
แย่ลูกก็ไม่ได้ตึงหรอกมันก็แค่รูปอ่ะเอากดดิเฮ้ย
เดี๋ยวอีกรหัสมาเล่นพี่
รอคุยอะไรใครจะไปรอมึงบ้า มีจู่อ่ะใครจะไปรอมึงอ่ะเขารอแต่ผู้ฉิงว่ะโทษทีไม่ได้สองมาตรฐานนะแต่เป็นผู้ชายต้องแข็งแกร่ง ใช่ปะคนดูเหลือ50 คนโอ้สบายใจ ไปแล้ว
เหมือนมึงเหวออะ
จะได้ไม่ต้องอ่านแชทเยอะไงปวดหัว
ยิงไม่ถึงจะเมตรเลย
ในทีมกูมีเด็กด้วยเกมนี้มันจะมีแบบพวกโตๆบ้างไหมวะแบบ20อย่างเงี้ยอุ้มๆนูนๆตูมๆเนี่ยเฮ้ยสวัสดีแนนด้วยนะครับสวัสดีครับแนน
หมายถึงเบอร์ 4เหรอ แลกกันไหม
ไม่เจอกันนานเลยนะครับ
ได้
เล่นกันปะครับ
แต่มีคุณ
ไม่มีกำลังใจเล่นเลยหนาวพูดอะไรวะเด็กน้อยฮะ
แต่มันสัก
โอ้ย มึงฟังแล้วภาษาอังกฤษวันละคำเลยทีม easy นู สัตว์กูยิงไปตัวหนึ่งเมื่อกี้ก็ยิงดาวแม่งก็ชุบอีกโอ้ เกมล็อกๆยังยิงไม่โดนเลยเนี่ยทำไมไม่เล่นมาริโอ อุ้ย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  โทรศัพท์แม่งรวนอ่ะเมื่อกี้ไม่ดีเลยรุ่นเนี้ยอย่าไปซื้อมาใช้ กดไม่โดนเนี่ยยังไม่เลิกกดไลค์ยังไม่เลิกอะไรกันอีกโอ้เสียงมันขึ้นไงมันแจ้งเตือนตะดึงตึงเนี่ย ดูแล้วจะไหมน้องดูแล้วใจน้องดาวหนึ่งครับ ข้างในน้องไอ้น้องข้างในน้อง เจอแล้ว headshot ไม่ต้องกรีดไม่ต้องกรีดอย่างนี้ทุกวันอยู่แล้วนี่ครับอยากได้โทรศัพท์ลากหัวคมๆง่ายๆครับผม LG Phone เขาต้องเห็นคลิปกูแล้วล่ะโปรโมทโคตรดีเลยเนี่ยเมื่อกี้บอกไม่ดีว่ะโทรศัพท์แม่งรวนอ่ะเมื่อกี้ไม่ดีเลยรุ่นเนี้ยเดี๋ยวไปซื้อมาใช้
First blood.
เขาล่ำลือว่าตัวเหี้ยเนี่ยนะฮะคุณผู้ชมฮะมันเชื่องเหลือเกิน
ผมหมายโทรศัพท์น้องผมมันไม่ดี อุ้ยใครเอาน้ำมันมาไว้ตรงแถวนี้มันลื่น มันลื่นเลยผมเดินเดินอยู่เมื่อกี้สะดุดลื่นเลย อย่าน้องอย่าน้องอย่าน้องมาดิเท่าอกไอสัตว์ไม่เท่าไหร่วันหลังเอาราคาแปะด้วย โดนกูโดนกูหัวแตกไปดิครับมาดิครับ นี่ขนาดใช้ฝีมือเล่นประมาณ 10% นะเนี่ยอย่างนี้ต้องเอาจริงถ้ามีผู้หญิงอยู่ในทีมเอาจริงไปนานแล้วโชว์ความตึงทำไมมันไม่มีแบบ2-4บ้างวะ อะไรเอ้าแม่งยิงหลังกูแม่งเอ้ยเฮ้ยมันจะเต้นแต่กูปะวะมันจะเต้นแต่กูวะมาเต้นเฮ้ยกูบอกกูไม่ดูกูไม่ดูกูปิดตายเฮียกูปิดตายควายมึงทำอะไรมึงทำอะไรกูปิดตายอยู่ไอ้ควายไม่แดกหรอก
Double kill.
ไม่ได้แดกหรอกไอ้โง่ปิดตายอยู่มึงทำอะไรแต่กูเมื่อกี้กูไม่ร้อนหรอกไป โดนยิงศพไปดิ เฮ้ยกูจะตายกูจะตายใจเย็นๆดิค่อยๆคุยกันก็ได้บางเรื่องอ่ะกลัวเหยื่อล่อทีมกูช้าเป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะ
First blood.
เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะผมมันเหยื่อล่อให้เมื่อกี้โอ้โห เอ้า ชนะแล้วเหรอ แล้วคนดูมึงจะดูอะไรกันเยอะแยะแล้วไม่เคยเห็นคนเล่นเก่งอ่ะ
เลยเข้าได้
เมื่อกี้ก็แบกเนี่ยไม่อยากให้ดูเนี่ยงบจะเก็บวิชาไว้ไง หาดูว่าไกลๆไปไอ้เหี้ยคุณกดไลค์โอ้โห457มึงมากดอะไรกันเยอะแยะวะเฮ้ยไอ้ส่งดาวส่งได้นะครับตอนนี้คือยังไม่ได้เล่นไงตอนนี้คืออ่ะเปิดเพลงก่อนเอา ใครกำลังจะส่งดาวใครกำลังจะกดไลค์กำลังจะกดแชร์ เวลานี้มา
มึงรีบเลย
มึงรีบเลยก่อนที่กูจะกดไปเล่นไอ้สัตว์
เขายังดำวันนี้ยังไม่ได้นอนอ่ะดูอย่างทรงละ
ปิดเพลงไอ้สัตว์พอไม่ได้เล่นนะไม่มีใครกดไลค์ไม่มีใครกดแชร์ไม่มีใครส่งดาวแล้วก็ไม่มีใครกดติดตามเฮียเลยครับ แล้วมึงมากดตอนเล่นทำเฮียอะไรวะลู่ฉุนตักเลยวะ